พี่ครับวันนี้พี่เอามันเท่าไหร่ดีครับมันผมวันนี้เนื้อนิ่มหวานดีนะครับแต่เนื้อยังไม่ฉ่ำมากเพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ถ้าหมดหน้าฝนเนี่ยก็จะฉ่ำเป็นปกติ
เอา ผมเอาสองโลครับ
ได้ครับพี่
อืม
แรกอยู่ใต้ต้นคูนนะครับแล้วพอดีเขาใช้ที่แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆครับตำรวจแนะนำตำรวจแนะนำ
ตำรวจแนะนำ
นี่รถรถเราจอดประจำหรือว่าเราเก็บอะพี่
เก็บครับตอนเช้าผมมาขายขายเสร็จตอนเย็นก็ขับไปจอดไว้หลังโรงพัก แล้วก็ขับไปนู้นกลับบ้านนะครับ
อ๋อ ขายตั้งแต่กี่โมงอะพี่
ขายตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันบ่ายๆนะครับประมาณ
บ่ายๆก็หมดแล้ว
ใช่บ่ายบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
มันเผาเจ้าเนี้ยพี่อะเขาทำเตาเอง
ใช่ครับ
แล้วพี่คิดยังไงอะ
เตาตอนแรกเนี่ยผมก็เริ่มมาจากเตาถ่านธรรมดานะครับแล้วก็ดูมาจากในเน็ตนะครับดูมาจากญี่ปุ่นเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเตาเขาจะใช้เป็นเตาปล่องนะครับเขาจะไม่ใช้เตาแบบหมูปิ้งบ้านเราอะครับมันจะทำให้มันมีความนุ่มฉ่ำกว่าครับมันไม่แห้งแล้วก็ผมก็ดูแบบมาผมว่าเตาแนวนี้ไม่ค่อยมีใครทำกันเลยอะครับผมก็เลยต้องประกอบเองลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่เมื่อกี้ผมขับรถมาเห็นร้านพี่อะเห็นรถพี่อะ
ครับ
ผมว่ามันเท่นะ มันดูแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะแล้วมันมีอะไรพี่ มันเป็นหินป่ะ
เป็นฟืนครับ
อ๋อผมเห็นเวลาผมเห็นส่วนใหญ่ผมเห็นที่เขาขายมันเป็นหินนะ
ใช่ครับแต่ของผมใช้ฟืนหินบางทีมันต้องเป็นหินภูเขาไฟแต่ผมไม่ได้ใช้ผมใช้ฟืนนะครับ
เออ อ๋อ อันนี้ก็สุดแล้วใช่ไหมพี่
นะครับ
อ๋อ
เตามันจะมีสองห้องนะครับห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องใส่ฟืนนะครับแล้วห้องสองจะความร้อนจะห้องที่เผามันนะครับ
อ๋อเป็นสองชั้น
ใช่เป็นสองชั้นใช่ครับชั้นสองเนี่ยจะเป็นไอร้อนขึ้นมาไฟจากฟืนเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาโดนมันโดยตรงนะครับมันจะต้องผ่านเป็นแผ่นเหล็กและเป็นไอร้อนขึ้นมานะครับ
มีน้ำด้วย
ใช่น้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับที่ทำให้มันมันไม่แห้งอะครับเป็นไอเป็นไอน้ำอยู่ข้างในอะ
ครับ นี่ร้อนมากเลยนะพี่ ร้อนมากเลย แล้วพี่ดูยังไงว่ามันได้อะ
มันสุกเนี่ยมันจะต้องนิ่มนะครับมันจะต้องไม่มีไตไม่มีแข็งอะแต่ถ้าเราทำไปสักพักเนี่ยเราจับดูเราก็จะรู้นะครับ
อ๋อ แล้วมันหายากไหมมันเนี่ย
ไม่ครับครับ มันญี่ปุ่นเนี่ยเวลามันมาเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ห้องเย็นอยู่ที่ตลาดไทนะครับ
อ๋อ
คือถ้าเราสามารถไปตลาดไทได้เนี่ยมันมันก็จะสดผมขายมันดิบด้วยแต่ว่ามันดิบจะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมันเผานะครับ
ขายเป็นกิโลใช่ไหม
มันเผาขีดละสิบห้านะครับครึ่งโลเจ็ดสิบบาทโลละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ วันหนึ่งขายประมาณเจ็ดสิบโลได้นะครับ
เท่แค่นี้ก็เท่แล้วพี่ แล้วผมว่าพี่แต่งตัวแบบนี้ด้วย
ใช่ครับขายชุดนี้ทุกวันนะครับว่ามันเหมือนเป็นการสร้างความจดจำให้ลูกค้านะพี่
อืม
บางทีก็เหมือนกับยูนิฟอร์มเซเว่นนะบางทีคนเห็นยูนิฟอร์มเซเว่นก็รู้แล้วว่าทำงานอะไรนะครับก่อนที่ผมจะมาทำร้านมันเผาเนี่ยผมทำงานอยู่ร้านอาหารนะครับอิตาเลียนในกรุงเทพอะครับผมว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งอะครับที่ผมได้มาจากร้านอาหารนะครับ
ใช่ ครับ อ๋อ
พี่ครับ
ครับ
วันนี้พี่เอามันเท่าไหร่ดีครับมันผมวันนี้
เอา
เนื้อนิ่มหวานดีนะครับแต่เนื้อยังไม่ฉ่ำมากเพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ถ้าหมดหน้าฝนเนี่ยก็จะฉ่ำเป็นปกติทุกวันนะครับ
ผมเอาแค่สองโลนะพี่
ครับนี่นะครับ
มันเยอะจัง
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งว่ามันมันเป็นยังไงนะ <laughs> ชอบชอบ
มันญี่ปุ่นช่วงนี้เนื้อนิ่มหวานดีนะครับแต่เนื้อยังไม่ฉ่ำมากนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนแต่ถ้าหมดหน้าฝนก็จะฉ่ำเป็นปกตินะครับ
โอเค ขอบคุณครับ